เท้ายักษ์ที่โผล่ทะลุหลังคาบ้านลงมานี้เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในตำนานของเมือง Honjo มันมีชื่อว่า Ashiarai Yashiki ตำนานเล่าว่านานมาแล้วในคฤหาสน์ของซามูไรชั้นสูงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคิวโนสุเกะ ในคืนที่เงียบสงัดแล้วก็หิมะตกหนัก เขาได้ยินเสียงดังกังวานกึกก้องที่ด้านนอกว่า ล้างเท้าให้ฉัน ทันใดนั้นหลังคาบ้านแล้วก็เพดานเนี่ยก็ได้ทะลุเปิดออก แล้วก็มีเท้าลึกลับขนาดมหึมาก้าวลงมาในคฤหาสน์ บรรดาสาวใช้รู้สึกหวาดกลัว พวกเธอรีบหาผ้าแล้วก็น้ำมาทำความสะอาดเท้านั้น จนกระทั่งสะอาดหมดจด และเท้านั้นก็ยกขึ้นแล้วก็หายไป เหตุการณ์แบบนี้วนเวียนเกิดขึ้นทุกคืนจนกระทั่งคิวโนสุเกะนั้นทนไม่ไหว เขาสั่งมาให้สาวใช้ทำความสะอาดเท้ายักษ์นั้นทำให้มันอาละวาดทำลายข้าวของคฤหาสน์เสียหาย ในที่สุดเขาเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนซามูไรของเขาฟัง เขาก็เลยขอแลกคฤหาสน์กับคิวโนสุเกะหนึ่งคืน เพื่อนของเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าทำอะไรกับเท้ายักษ์นั้น แต่ตามตำนานบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเท้ายักษ์นั้นก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลยครับ